หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับนะวันนี้ก็จัดรถสวยให้อีกแล้วนะครับ กับรถที่เป็นเครื่องยนต์ สอง ระบบนะครับ hybrid นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport เป็นตัวท็อปที่เป็นเครื่องยนต์ hybrid นะครับต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประหยัดมากๆ ยี่สิบ กว่าโลลิตร และคันนี้ก็ตกแต่งความเป็นสปอร์ตมาให้นะครับด้วยทั้งตัวล้อแม็กนะที่ได้มาขอบ สิบแปด มีคิ้วล้อและไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วไฟตัดหมอกที่เป็นตัว แอล อี ดี ด้านล่าง นะกระจังหน้าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ตรงรุ่น จี อาร์ เลย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีเรดาร์ให้เรียบร้อย นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนเนาะ ยางตัวนี้เป็นมิชลิน Pilot Sport นะครับ เป็นยางตัวโหด นะขับดีเหนียวนุ่มหนึบนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ปลายกระจกมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัว blind spot ให้ มี blind spot นะครับ ภายในสวยติดฟิล์มมีกันสาดเรียบร้อย นะภายในนะครับ นี่ดูเลยเนียนมาก นะเนียนมากได้เบาะไฟฟ้าด้วยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีล็อกความเร็วแล้วก็ ล็อกความเร็วตามคันหน้าแจ้งเตือนการออกนอกเลน เลขไมล์สามหมื่นห้าพัน นะสี่ร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ นะแล้วก็ตัว จอตัวนี้นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ในตัวนะแอร์เป็น dual zone นะครับ แบบอัตโนมัติ คันนี้มีโหมดการขับขี่มา สี่ โหมดนะครับนะ มีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อย แล้วก็ดูหัวหมอนเขาก็ปักคำว่า จี อาร์ มา หล่อจากโรงงานแท้ๆเลยคันนี้นะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มี kick sensor ให้เรียบร้อย มี kick sensor ให้เรียบร้อยนี่โลโก้ จี อาร์ ครับ ใครสนใจนะครับ ไฟท้ายครบ smoke แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แปด เจ็ด เก้า หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport Warranty Hybrid นะ ยาวถึงปี สองพันสามสิบสาม ครับ ใช้ยาวๆ